นะครับมาดู หลวงพ่อเงิน หล่อโบราณนะครับ พิมพ์นิยม นะครับ ที่ตำหนิเขาเล่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะชี้บอกนะครับ นี่ครับตรงขาตรงนี้นะครับนี่ เขาว่ามีเป็น ตานะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็มี อีก จุดเล็กๆอยู่นี่นะครับนี่ ในจุดนี้นะครับที่เขาเล่นกันแล้วก็เนี่ยเท้าสุดแล้วก็มีติ่งออกมานะครับนี่มีติ่งออกมาแล้วก็หัวเข่าก็มีเม็ด จุดนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ มันคากรอบเลยมองไม่ชัดนะครับนี่ฝ่าเท้าใช่ไหมครับนี่ นิ้วเท้าใช่ไหมครับนี่ตัวนี้แหลมออกมา ตัวนี้ติ่งนี้ติดนะครับนี่ เนี่ยเหี่ยวย่นนะครับหลายร้อยปี นะครับ แต่ที่นี้ ตัวนี้มันเป็นเมตตานะครับเป็นเมตตาเพราะว่าหล่อมันก็ เป็น แบบที่ตานะครับแต่ไม่ใช่นะครับเป็น หล่อมัน เป็นนะครับหล่อเป็นลูกตาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ เนี่ยนิ้วนี้ก็จะนะครับ นิ้วพิมพ์นิยมจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ จะสวนออกมานะครับนี่นิ้วโป้งนะครับนี่ นิ้วจะสวนออกมานะครับ เนี่ยดูข้างล่างนะครับ นี่ข้างล่างนี่นะครับ นี่เป็นตำหนิตานะครับนี่จะเป็นตำหนิที่หัวเขา่านะครับนี่เป็นจุดที่หัวเข่านะครับนี่ แล้วตัวนี้ก็มีนิ้วตรงนี้ก็แหลมออกมานะครับ ถ้าไม่มีกรอบนี่โอ้สวยมากนะครับ พิมพ์ นะครับพิมพ์ลึก นะครับ จีวรจะเข้าจักระแล่ไปเลยนะครับ จีวรนะครับนี่ นะครับจีวรเนี่ย จีวรจะไม่มาอย่างนี้นะครับจีวรจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็มาถึงนี้ตรงนี้ว่าวๆหน่อยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับนี่ เหี่ยวย่นนะครับ เป็นหล่อนะครับมีพิมพ์ประกบด้วยนะครับนี่พิมพ์ประกบ เก่ามากที่สุดเลยนะครับ ต้นๆเลยนะครับ นี่ <coughs> ดูดีครับนี่ จีวรลงลึกเลยนะครับลงลึกเลยนะครับ ติด สังกติเลยนะครับนี่ติดชนสังกติหมดทุกอกทุกซีกเลยนะ ทุกริ้วเลยนะครับ ลึกนะครับนี่ลึก รอยนี้ลึกเลยนะครับ เป็นบ่าขึ้นมาคมสันขึ้น นะครับ ใบหูสองข้างสวยที่สุดเลยนะครับ เก่าจริงๆนะครับ สวยงามจริงๆนะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับ เหี่ยวย่น มีรอยตามดเต็มหมดเลยนะครับ เนี่ย อันนี้มันคากรอบ เลี่ยมกรอบมานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับตามดนะครับ ตาเขาว่าเรียกตากันก็เรียกตาเหมือนกับเขาเนาะครับเป็นตาแล้วก็นี่ดูดิครับนี่ เท้าสุดแล้วก็มีเส้นมานี่ มีเส้นลงมายาวเลยนะครับ หัวเข่านี่ก็มีเนี่ยเกินออกมานะครับ เนี่ย มีนี่เกินออกมานะครับมีนี่เกิน มีนี่เกินนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ย ดูมือดิครับ เนี่ย นิ้วต้องเป็นมาอย่างนี้นะครับ นิ้วตัวนี้มาจุดกันนะครับ เนี่ยตรงนี้ยังมีข้อต่อมีลงมาเนี่ยเกินลงมายาวๆมานี่นะครับ หัวเข่าก็ติดเม็ดใหญ่ด้วยนะครับนี่ก็เม็ดแหลมสวยด้วยนะครับนี่ เม็ดยาวลงมานี่เลยนะครับ นี่ก็เป็นตานะครับ แบบเดียวกับของเซียนใหญ่เลยนะครับ ของที่เขาเล่นกันนะครับ สังกติก็ จะสูงขึ้นนะครับนี่ จะสูงขึ้นคมลึกลงลึกนะครับ ตัวนี้จีวรก็ จะเข้าไปจะกระแลอย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่มาอย่างนี้นะครับไม่ใช่มาตรงเลยจะขึ้นไปนะครับจะเข้าไปอย่างนี้เลย นะครับ เนี่ย ดูดิครับเนี่ย ดูหูดิครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับ ตรงศอกนี้ก็ มี นี่เกินมาติดนะครับนี่ นะครับ เนี่ยตรงศอก ตรง ต้นแขนตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเท้านี่ก็มีติ่งมาหัวเข่าก็มี เนี่ยหัวเข่านี่เป็นจุดเลยนะครับนี่เป็นจุดใหญ่ นะครับแหลมสวยด้วยนะครับที่จากฝ่าเท้าไป ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันนะครับสวยงามจริงๆครับขอบคุณครับ